สวัสดีครับ รีบด่วนเลยนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำโปรอินเทอร์เน็ตของค่ายซิม ais เป็นโปรด่วนนะครับ 3 วันเท่านั้นนะครับ 29 30 31 สิงหาคม 2564 นะครับ ซิมเปิดเบอร์ใหม่ของค่าย ais วันทูคอล ระบบแบบเติมเงินนะครับ เล่นเน็ตความเร็วไม่อั้นถึง 15 เมกะบิต per second เลยทีเดียวนะครับ พร้อมฟรี Wi-Fi ไม่จำกัดนะครับ เน็ต 15 เมกราคา 300 บาท นาน 30 วันนะครับ เบื้องต้นระบบต่อโปรได้ 6 เดือนนะครับ โปรนี้นะครับ เปิดซิมใหม่ลงทะเบียน เติมเงินให้เพียงพอนะครับ 300 บาท กดสมัครได้ภายใน 7 วันนับจากวันเปิดเบอร์นะครับ แต่แนะนำนะครับ สมัครในวันที่เปิดเบอร์นะครับ กดสมัครดอกจัน 777 ดอกจัน 9122 ดอกจัน 969105 สี่เหลี่ยมนะครับ นะครับ เวลากระชั้นชิดนะครับ ถึง 31 สิงหาคม 64 เท่านั้นนะครับ 3 วันเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เปิดเบอร์แล้วก็สมัครในวันที่เปิดเบอร์ชัวร์ที่สุดนะครับ สำหรับโปรดังกล่าวนะครับ ถ้าทางค่ายซิมมีการต่อโปร ทางเราจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมเปิดซิมใหม่ของค่าย ais วันทูคอล ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับ รีบกดสมัครกันเลยครับ คลิปนี้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ